นี่จะเห็นว่าเริ่ม อุ๊ยอะไรอะ่ะ มีคน donate นะ
Wow,
900 999,000 ดอลลาร์
for the donation.
oh my god เสื้อ AVA GAME แบบใหม่มาแล้วต้อนรับปี 2024 มีให้เลือกด้วยกัน 3 แบบ ก็เข้าไปเลือกกันได้เลยนะ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลย หรือว่า 3 ตัวก็ได้นะจ๊ะ กดลิงก์เสื้อใต้คลิปได้เลย เอาแหละ เรามาเจอ map หนึ่งชื่อว่า map Gaming with Tomomi จะบอกว่าสาวผู้นี้หน้าตาน่ารักคิคุอนุเนะ VTuber คืออะไร บางคนเนี่ยก็อาจจะรู้จักเป็นอย่างดี VTuber เนี่ยก็คือบุคคลที่ live stream หรือว่าไลฟ์สด แล้วก็จะมีอวตารเนี่ยของตัวเองเนี่ยขยับหน้าไปมานะ แล้ววันนี้เราจะมาจำลองเป็น VTuber งั้นเราก็ต้องลองเข้าไปเล่น map นี้กัน แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาใน map แล้วนี่ดูเหมือนกับว่าเรามาอยู่ในห้องนอนเรานะ ห้องนอนของโทโมมิ เธอคือ VTuber ชื่อดังแน่ๆ แล้วนี่คือห้องนอนของเธอ มันก็จะมีตุ๊กตุนตุ๊กตา จะบอกว่า figure น่ารักมากเลยอะ่ะ นี่ตรงนี้ก็มีนะ รู้สึกว่าห้องนอนของเธอก็จะเป็นห้องนอนโล่งๆนะ มีแค่ที่นอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะคอม ชั้นวางโมเดล และดูเหมือนกับว่ามันให้เราเนี่ยไปทำการเปิดคอมนะ ลองเปิดดู นี่เลย อ๋อ มีเสียงเปิด Windows ด้วย Windows Door 10 Watt แล้วคราวนี้เราก็ทำการเปิดคอมแล้ว รู้สึกว่าโทโมมิเนี่ย เธอก็เอารูปของเธอเนี่ยที่เป็น VTuber เนี่ย ขึ้นหน้าจอเดสก์ท็อปนะ สวยงาม แล้วคือยังไง เราก็กดเข้าไปเพื่อทำการ live stream อย่างนั้นเหรอ แล้วเราก็เข้ามาหน้านี้ ดูเหมือนกับว่าโทโมมิเนี่ยจะเริ่มทำการ live stream แล้วนะ ตรงนี้มันเขียนว่าสวัสดี ฉันชื่อว่าทาคาฮาชิโทโมมิ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเถอะ อ๋อ จะบอกว่าตรงนี้จะเป็นหน้าเว็บบอร์ดของโทโมมิไง มีผู้ติดตาม 540,541 follower โอ้โห แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม stream แล้วนะ มา เราก็ให้แบบว่าโทโมมิทำการทักทายผู้ชมแล้วกันนะ โดยการพิมพ์เข้าไปแล้วกัน Everyone นะคะ ก็สวัสดีทุกคนปึ๊บส่งไป เมื่อกี้เราพิมพ์เข้าไปเราบอกว่า Hi everyone สวัสดีทุกคน พอเลื่อนลงมาจะเป็นสิ่งที่โทโมมิโพสต์นะ แบบว่าเป็นการโพสต์ทักทายแฟนคลับอะไรแบบนี้นะ อ้าว
Welcome back to my channel, Gaming with Tomomi-chan.
รู้สึก ว่าตอนนี้ เริ่มไลฟ์แล้วเริ่มไลฟ์แล้ว
That's me!
นี่คนเริ่มแบบเข้ามาดูโทโม มิแล้วแล้วโทโม
Today, if you're looking to any games that you, my lovely
มิก็พูดไป เรื่อยๆ พูดพร่ำไปเรื่อยอ่ะ นี่จะเห็นว่าเริ่ม อุ๊ยอะไรอ่ะ มีคน donate นะ
Wow,
900 999,000 ดอลลาร์
for the donation.
oh my god จะบอกว่าโทโมมิก็เลยแบบดีใจมากนะ
Very interesting game to play.
ที่มีคน donate เยอะ ขนาดนั้นนะคะ
All right, guys, game called Anime EXE today.
แล้วโทโมมิก็บอ กว่า โอเคเราจะไปเล่นเกมที่ชื่อว่า Anime EXE กันเลย แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องไปทำการเล่นเกมที่ชื่อว่า Anime EXE อะไรนี่แหละ โดยการแบบลองไป search หาเกมดูนะ Anime EXE EXE ไม่รู้นะ มันชื่อเกมเนี้ย ลอง search ดูนะ พอเรา search ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเกมอนิเมะมาให้เราดาวน์โหลดนะ คือยังไงเราต้องดาวน์โหลดเกมเหรอ อ๋อ นี่ไง เราก็ทำการดาวน์โหลดเกมนี้ขึ้นมา แล้วมันก็ให้เราดาวน์โหลด โอเค ดาวน์โหลดเลย นี่เป็นไง ไลฟ์ไปด้วย แล้วก็ดาวน์โหลดเกมนี้สดๆเลย เพราะว่าคนที่ donate เงินมาเมื่อกี้นี้ เขาอยากให้เราเล่นเกมนี้น่ะ ตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดสำเร็จแล้ว แล้วก็เข้าไปดูในโฟลเดอร์ และนี่คือเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ นี่ไอคอนเกมก็จะเป็นแบบนี้ Anime EXE นะ เราก็ทำการกดเข้าไปเล่นกัน อันนี้เราก็กดเข้ามาเล่นแล้ว เรากำลังเข้าสู่เกม Anime EXE มาแล้ว มาดูซิว่าเกมนี้จะเป็นยังไง ในขณะที่ผู้ชมนั้นก็พิมพ์ข้อความเข้ามาแบบหลั่งไหล แล้วเราก็ทำการกดเล่นเลยฟึบ
Now let's see what's in there.
เฮ้ย เอาแหละรู้สึกว่าโทมิบอกว่าโอเคเราไปเล่นกันเลยจ้า ว้าว โอ้โทมิบอกว่าว้าว เธอดูดีนะเนี่ย เธอน่ารักมาก แล้วคราวนี้ในตัวเกมเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกกดว่า I don't care แล้วก็ได้โปรด ก็เหมือนกับว่าจะให้เราเลือกคำตอบว่าฉันไม่สนใจกับขอร้องอะไรสักอย่างนี้แหละ ถ้าเกิดเราตอบว่า please ล่ะ จะเป็นยังไง พอเราเลือกคำตอบว่า please หรือว่าได้โปรดนะ มันก็บอกว่าโอเคเลย งั้นเราไปทำอาหารเพื่อพิสูจน์ตัวเองเลยดีกว่านะ ดูเหมือนกับว่าเราต้องมาทำอาหารแล้วเนี่ย ถามจริง อันนี้เตาทำอาหารหรืออะไรเนี่ย <laughs> มันเหมือนไอเนี่ยแผ่นซีดี scratch แผ่นอะโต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 อะไรแบบเนี้ยอ่ะ อ๋อโอเค แล้วมันก็จะบวก5บวกคะแนนแบบนี้เหรอ ไม่รู้อะลองเล่นไปมั่วๆแล้วกันนะทุกคนนะ แล้วด้านบนนั้นน่ะมันก็จะมีแบบจับเวลาถอยหลังด้วยนะ ก็งงๆเหมือนกันว่ามันเล่นยังไงเนี่ย แล้วตอนนี้นะเวลาถอยหลังก็จะหมดแล้ว แล้วเราก็ได้มา10คะแนนมั้งเมื่อกี้เห็นอยู่เราได้มา10คะแนน แล้วคราวนี้มันก็บอกว่า bye bye คือลาก่อนเอาลาไปไหนอะอ้าว bye เอ้า what ฮะ อะไรมีอะไรที่หน้าต่าง เฮ้ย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 อะไร เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไร เฮ้ย
Someone out there?
what
Hello?
มีใครอยู่ โทมิบอกว่ามีใครอยู่ตรงประตู
Someone threw the stone at my window.
หา อ๋อ มีคนขว้างก้อนหินมาตรงหน้าต่างทุกคน มีคนขว้างก้อนหินมาตรงหน้าต่าง ตรงห้องนอนของโทโมมิ ฮะ เฮ้ย นั่นมัน เอ้ย เป็นการจบแบบ bad ending แบบที่ 3 คือการตกจากชั้นระเบียง แล้วถ้าเกิดคราวนี้เนี่ย เราทำการดาวน์โหลดเกม anime.exe มา แล้วเราไม่เข้าไปเล่นล่ะ มันจะเป็นยังไง เพราะว่ารู้สึกว่าโทโมมิเนี่ยได้รับการ donate เงินมาเยอะมากจากบุคคลนั้น แล้วถ้าเกิดเราไม่เล่นล่ะ มันจะเป็นยังไงอะตอนนี้คือแบบว่าเราดาวน์โหลดเกมมาแล้วนะ แล้วเราก็รอระยะเวลาไปสักพักหนึ่ง เราจะไม่กดเข้าไปเล่น ดูซิว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ในขณะที่แบบว่าคนก็ทำการเข้ามาดู stream ของโทโมมิเพียบเลยดูดิ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 2 นาทีแล้วนะ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เฮ้ย เดี๋ยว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 เกิดเกิดเกิด รู้สึกว่าตอนนี้เมื่อกี้อะไรเหมือนโทโมมิกระพริบตาเหรอ เนี่ยเหมือนอะไรอะ่ะ เป็นฉากที่เหมือนโทโมมิกระพริบตา เฮ้ย เฮ้ย มันเกิดขึ้น แล้วมันก็คือเอ้าทำไมโปรแกรมมันเคลื่อนไหวได้อะ ตัวไอคอนเกมมันเคลื่อนไหวแล้วคราวนี้ยังไงโทโมมิเหมือนกับว่าโทโมมิจะหลับเหรอ เฮ้ย อ้าวแล้วก็มืดไปแล้วอย่าบอกนะว่า หา ปิดคอมเหรอโทโมมิปิดคอม เฮ้ย ใครอะ อ๋อ โทมิปิดคอมแล้วก็มานอนที่เตียงแล้วก็รู้สึกว่าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย jump scare เวอร์
Sweet dreams.
มีการบอกว่าขอให้หลับฝันดีนะฝันหวานเธอมันไม่ฝันหวานแล้วแหละมัน jump scare อุ้ยมีหัวเราะด้วย <laughs> คือจะบอกว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นร่าง VTuber ของโทโมมิอ่ะออกมาหลอกหลอนอ่ะเป็นการจบแบบ bad ending แบบที่หนึ่งจบแบบฝันหวานไม่หวานอ่ะมันดูแบบ bad มากอ่ะโอ้โหการที่เราไม่กดเข้าไปเล่นน่ะมันทำให้เราต้องเจอแบบนี้เหรอเนี่ยมาทุกคนเดี๋ยวครั้งนี้เราจะลองมาเล่นเกมใหม่ครั้งหนึ่งนะหลังจากที่เมื่อกี้นี้เราเล่นเกมแพ้จำได้ไหมเกมแรกที่มันให้เราย่างเนื้อเราเล่นแพ้เราเลยโดนผลักตกระเบียงคือจะบอกว่าเราต้องชนะเท่านั้นน่ะเราถึงจะเข้าไปเล่นแบบเกมต่อไปได้นะเราต้องทำการย่างเนื้อให้มันสุกพอดีนะโอเค go cooking กันเลยจ้าจะบอกว่า NPC ในเกมนี้น่าโหดมากคุณพร้อมที่จะไปเล่นเกมหรือยังไปจ้าโอเคตอนนี้นะเราก็กำลังจะเข้าไปเล่นนะทำการแบบย่างเนื้อให้มันสุกพอดีอ่ะมาดูกันนะแล้วรู้สึกว่าต้องได้ประมาณ200คะแนนขึ้นไปด้วยนะคิดว่านะมาดูกันว่ายังไง ready go ไปเลยเนี่ยรอให้มันแบบสุกพอดีอ่ะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยได้20คะแนนเห็นปะ ให้มันแบบสุกพอดีอ่ะนี่เป็นไงถ้าเกิดเราแบบไหม้เกินไปอ่ะเราจะถูกหักคะแนน25ก็มีเป็นไงโอ้โหแจมโบะไปเลยจ้ะนี่ต้องได้ประมาณ200คะแนนได้ไหมห้ามให้มันไหม้เกินไปนะถ้าเกิดมันไหม้เกินไปอ่ะเราจะแบบว่าคะแนนแบบติดลบไปเลยนะเนี่ยหุยทุกคนจะถึง200คะแนนไหมอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิโอ้โหเฮ้ย200กว่าคะแนนผ่านไหมรู้สึกว่าในตานี้เราสามารถทำได้เอาแหละไปทำความสะอาดกันเลยอุ้ยเราผ่านทุกคนเราผ่านแล้วตอนนี้มันก็ให้เราแบบมาเล่นเกมแบบทำความสะอาดนะมันเป็นเกมทำความสะอาด ยังไงอะจะชนะไหมเนี่ยตอนนี้เรามีคะแนน210นะ เฮ้ยนี่ไง เอายังไงล่ะอ๋อนี่ไง
Going on
เอายังไง ไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงนี่ไงต้องเก็บฝุ่นต้องเก็บฝุ่น ไวรัสด้วยเอ้ยไม่ใช่อะไรล่ะเดี๋ยว
You've got to use
ไอ้ฟ้านั่นคืออะไร
Better be careful.
เดี๋ยว โอ้แมงมุมก็มา โอเค เอาเด้ก็เอาเด้ เฮ้ยหมดเวลาแล้วโอ้ยหมดเวลาแล้ววะดีจ้า NPC จ๋าหน้าตาก็ไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่อุ้ยแต่ก็โกรธเหมือนเดิม ฉันทำได้ไหมจ๊ะแล้ว NPC ก็บอกว่าเจอกันวันหลังนะบุยบุย อย่าบอกนะว่าแพ้ อะอ้าวอุ้ย what สลบไปเลยเหรอ เหมือนกับว่าเราโดนVTuber ร่างเราอีกร่างหนึ่งโผล่มาตรงจอ แล้วเราก็สลบไปเลย เราช็อกไปเลยแบบช็อกหน้าคอมแล้วก็ตุยไปเลยอะแล้วคราวนี้ตำรวจก็แบบมาสืบสวนอะไรแบบเนี้ยนะ นี่ก็คือแบบเป็นร่างเราที่แบบช็อกหน้าคอมอะเหมือนมันเป็นฉากที่แบบว่าตำรวจมาเจอร่างเราในอพาร์ตเมนต์เราในห้องเราอะไรเงี้ย เหมือนมาเก็บหลักฐานอะง่ายๆเลยคือในเกมเนี้ยไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรคือเราตุยทุกทางอะก็เป็นตอนจบ Bad Ending แบบที่ 4 เป็นแบบ Snap It Out มันโผล่ออกมาจากคอม <laughs> โห คือแบบเราช็อกจนตุยหน้าคอมไปเลยอะจะบอกว่าเมื่อกี้นะพี่นิวก็ลองอีกรอบนึงนะ ไปเล่นเกมนั้นผ่านแล้ว เกมที่มันเป็นเกมทำความสะอาดอะอุ๊ย เราเล่นผ่านแล้วนะ
Okay, that was strange. I just got the strange feeling someone or
จนรู้สึกว่ามีใคร
something is watching me from outside my apartment.
มองฉันอยู่ นอกอพาร์ตเมนต์
I better go check it out to calm my nerves.
เดี๋ยวฉันขอไปเช็คก่อนดีกว่านะ เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่ามีใครแบบมามองเราอะอยู่นอกอพาร์ตเมนต์อะ
Is someone out there? Hello?
เฮ้ย มีใครอยู่ไหมฮัลโหล เฮ้ย เดี๋ยวนะมันเหมือนฉากจบที่แบบตกระเบียงเลยอะเอ้ย แต่ไม่เหมือนนะ เพราะว่าครั้งนี้มันไม่มีแบบว่า VTuber อีกร่างหนึ่งเรายืนโบกมือ
Nobody's out here. It's awfully quiet.
แล้วคราวนี้เราก็บอกว่า มันก็ดูไม่มีใครนี่ นา
Maybe I just need some coffee.
ฉันว่าฉันไปกินกาแฟดีกว่านะ ดูเหมือนกับว่ามันไม่มีใคร ปิดประตูได้ไหมอ๋อ ไม่ได้ด้วย เฮ้ย ยังไงอะอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
Is that Tomomi-chan? I think she's looking for something.
ฉันควรอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวนะเฮ้ยว้า
Is
เป็นตอนจบ Dead End ตอนจบคือตุยนั่นแหละ โดน VTuber ของเราอีกร่างหนึ่งหลอกหลอนจนตุย ให้ตายเถอะขอร้องเถอะนะ ก็คือเอายังไงมันก็ bad ending ใช่ไหมเนี่ย โห อันนี้คือจบแบบ dead เลย dead ตุยไปเลย เอาล่ะ ถ้าเกิดอยากใครเข้ามาเล่นแบบนี้ก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะ Gaming with Tomomi จะบอกว่ามันมีตอนจบอีกเยอะเลยนะ น่าจะประมาณ 10 กว่าตอนจบได้ แต่ส่วนมากจะเป็นตอนจบแบบ bad ending บอกเลยนะว่าการเป็น VTuber ในวันนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ไม่ดีเลย <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ